ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ที่รักทุกท่านครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวนักเดินทางนะครับสำหรับปีใหม่ปีนี้นะครับทุกท่านคงวางแผนการท่องเที่ยวในการเดินทางไว้เป็นอย่างดีแล้วนะครับนอกจากการที่เราจะต้องระมัดระวังในเรื่องของโควิดแล้วเนี่ยนะครับท่านอย่าลืมนะครับในเรื่องของการเดินทางต้องวางแผนนะครับเรื่องรถลาเรื่องกฎจราจรนะครับถ้ารู้สึกง่วงนะครับก็หรือหรือรู้สึกเมานะครับก็อย่าไปขับรถนะครับฉะนั้นเนี่ย เราต้องระมัดระวังร่วมกันรักษากฎจราจรเป็นอย่างดีนะครับคาดเข็มขัดนิรภัยในทุกๆครั้งในการเดินทางนะครับแล้วก็สวมหมวกกันน็อกทุกๆครั้งในการขับขี่ยวดยานพาหนะนะครับก็อยากให้ทุกท่านปลอดภัยบนถนน ที่เราจะใช้ร่วมกันนะครับถ้าเรา ค่อยๆไปนะครับแล้วก็ตั้งใจในการที่จะดูแลเรื่อง ความปลอดภัย บนถนนของของการท่องเที่ยวในทุกๆครั้งนะครับทุกทุกครั้งที่เราเดินทางเนี่ยอาจจะกลับบ้านเยี่ยมพ่อแม่มาเที่ยวปีใหม่นะครับขึ้นไปเที่ยวบนเขาค้อขึ้นไปเที่ยวน้ำหนาวนะครับฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้รถที่เดินทางค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็มากมายครับก็ขอให้ทุกท่านดูแล ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับชีวิตวิถีใหม่นะครับขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ที่รักทุกท่านตลอดจนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในจังหวัดเพชรบูรณ์ประสบแต่ความสุขนะครับความสำเร็จมีแต่ความสมหวังมีแต่ความราบรื่นในชีวิตนะครับมีแต่ความราบรื่นในการเดินทางขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับขอบคุณครับ